นี่ค่ะสวนใหม่ของเมย์นะ ก็ยังจัดแบบเดิมอยู่นะคะ วันนี้เมย์ย้าย สอนนารายณ์มาไว้ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวดูว่า นางกอใหญ่นะคะ วันนี้เปลี่ยนกระถางยังไม่ได้รดน้ำนะคะนี่เพิ่ง ตัดรากทิ้งหมดนะคะ ไม่รู้จะรอดไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ลงดินใหม่หมดเลยนะตายเหี่ยวซะ ลุ้นต้นนี้นะคะ อันนี้คิดว่าไม่ตายนะเดี๋ยวมันลุ้นกัน รอดไหมนะสาวน้อยปะแป้ง นะ ไปลองชำใหม่นะคะตัด รากเก่าทิ้งเนาะ อันนี้ดินที่เหลือนะคะ อันนี้เป็นต้น ยาไร้ใบตัดให้เป็นพุ่มนะคะ อันนี้นกน้อยนำโชค ไม่มีดอกค่ะมีแต่ใบ นะคะ กอใหญ่ หลังจากที่เมย์ตัดนางเตียนๆแล้วนะคะแต่ตอนนี้เปลี่ยนดินใหม่แล้วดูซิว่าจะ งามไหมนะ เป็นลุ้นต้นนี้นะคะเพราะว่าตัด ต้นหลักทิ้งหมดแล้วนะคะอันนี้เอายอดมาเสียบใหม่นะ ผ่านไป2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงรู้สึกนางเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ แต่เมลุ้นต้นนี้ ไม่คาดหวังว่ามันจะขึ้นมางามๆแบบ แปลกใหญ่ๆ จะได้ไม่เกะกะนะคะนี้ บาดรถนะคะ ตรงนี้ไปอยู่ริมถนนก็ ไปโดนรถเขานะคะ นี่ก็เลยย้ายนำไว้กลางตรงนี้ดูซิว่าจะรอดไหมนะ งามอยู่ต้นเดียวนะคะที่เมย์เหลือไว้เนาะ เอาไปขึ้นไปต่างจังหวัดนะตายแล้วอะค่ะ นี่ก็วาสนานะคะ นี่เมย์ลองจัดใหม่ดูนะคะดูนะว่า อีกสัก2 อาทิตย์เดี๋ยวจะมาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่ามัน ฟื้นไหม เป็นไปได้2 อย่างฟื้นกับ <laughs> ตายซี่แง่แก่นะคะเพราะว่านี่เมย์ตัดต้นเก่าทิ้งหมดเลยนี่ชำใหม่หมดนะคะเดี๋ยวลุ้นกันว่ารอดไหมนะ ต้นนี้น่าจะรอดอยู่แล้วแหละต้นนี้นะ ต้นนี้ก็รอดอยู่แล้วนะโดยสภาพ มาลุ้นต้นนี้นะคะนี้ ต้นนี้ที่ใบงามมากๆนะคะ แล้วก็ มีคนมาแนะนำให้ ใส่กระถางใหม่นะคะนี่เมย์ก็เอากระถาง มังกรไว้คู่กันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เอากระถางเล็กนี้ไว้คู่กัน แล้วตัวนี้ก็เปลี่ยนขึ้นมาใหญ่นิดนึงนะคะแต่ว่าต้นเก่าปลูก ระบายน้ำมีท่าไหนก็ไม่รู้เนาะไม่โอเคนะคะ เอาละจบ เอา ถ่ายให้เห็นตึกนะคะพี่น้อง ตะวันตกดินไปแล้วนะคะ ตึก ลุ้นกันอีก2 อาทิตย์นะคะทุกคน ดูว่าฟื้นไหมติดตามผลด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ